อัปเดตข้อมูลข่าวสารในโครงการเราชนะตอนนี้ยังคงมีการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือวันนี้มีกลุ่มที่สามารถใช้สิทธิ์เงิน 7,000 บาทได้เลยค่ะ รวมไปถึงอีก 2 กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทบทวนสิทธิ์ หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังขยายสิทธิ์ลงทะเบียนกลุ่มพิเศษภาวะพึ่งพิง ยังคงตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 28 เมษายน รับเงิน 29 เมษายน และใช้จ่ายได้ตั้งแต่ 30 เมษายน จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 พร้อมกันนี้ยังมีข่าวดีจากทางกระทรวงการคลัง ที่มีการอนุมัติครม.เห็นชอบโครงการเราชนะ และเพิ่มปรับกลุ่มเป้าหมายรวมไปถึงกรอบวงเงิน และก็ขยายระยะเวลาในการใช้วงเงินออกไปอีก เข้ามาติดตามร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินต่อเนื่องจากทางกระทรวงการคลังค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่ง 3 กลุ่มนี้จะสามารถใช้เงินเริ่ม 22 เมษายนนี้ และอีก 2 กลุ่มตรวจสอบสิทธิ์และใช้เงิน 30 เมษายน 2564 เป็นต้นไป ซึ่งกลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ ผู้ที่ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนระหว่างวันที่ 8 มีนาคมถึง 26 มีนาคม 2564 ถึงท่านได้รับผลการคัดกรองในวันที่ 5 เมษายน และรับวงเงินในวันที่ 9 เมษายน รวม 7,000 บาทที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้ท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ค่ะ จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 และอีก 2 กลุ่มก็คือกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ในโครงการเราชนะตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม ถึงวันที่ 20 เมษายน 2564 ที่ลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสถานะผ่านทาง www เราชนะ .com คือตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน และได้รับสิทธิ์ท่านจะได้รับวงเงิน 7,000 บาทในวันที่ 29 เมษายน และเริ่มใช้จ่ายในวันที่ 30 เมษายน 2564 ด้วยเช่นกันค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังได้ขยายสิทธิ์ในการลงทะเบียนออกไปตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 9 เมษายน ก็คือกลุ่มพิเศษผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ในวันที่ 28 เมษายน รับเงินวันที่ 29 เมษายน ใช้จ่าย 30 เมษายน 2564 ถึง 30 มิถุนายน 2564 ซึ่งกลุ่มนี้ญาตินะคะนำเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปขึ้นทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย และธนาคารกรุงไทยได้ลงพื้นที่ลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์ลงทะเบียนให้กับท่านเพื่อที่จะได้รับเงิน 7,000 บาท และมีการจ่ายรวดเดียวค่ะ อีกข่าวหนึ่งก็คือยินดีด้วยในโครงการเราชนะสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้ แต่ก่อนทางกระทรวงการคลังได้ขยายสิทธิ์ออกมาอยู่ที่ 11.1 ล้านคนได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนทั้งหมดในโครงการอยู่ที่ 33.5 ล้านคน ซึ่งเหลืออยู่ที่ 2.4 ล้านคน ซึ่งหมายความว่ากลุ่มนี้อาจจะมีการได้รับสิทธิ์หากมีการทบทวนอีกครั้งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลัง หากท่านได้รับสิทธิ์จริง ทบทวนสิทธิ์จริง ทางกระทรวงการคลังก็จะคืนสิทธิ์และโอนเงิน 7,000 บาทให้ใช้จ่ายได้เหมือนกันค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือข่าวดีในการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะ โครงการเราชนะจากเดิมใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 แต่ตอนนี้ได้ขยายเวลาวงเงินในการใช้จ่ายใช้สิทธิ์ในวงเงินภายในวันที่ ออกไปจนถึง 30 มิถุนายน 2564 ยินดีด้วยนะคะสำหรับโครงการเราชนะสำหรับโครงการเราชนะไม่มีการลงทะเบียนใหม่เพียงแต่ว่าขยายกลุ่มเป้าหมายสำหรับกลุ่มเดิมที่เคยลงทะเบียนและขยายระยะเวลาการใช้เงินเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องบ๊ายบายนะคะ